เอาวันนี้ตอนช่วงเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงนะครับมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นที่ปัตตานี
ครับ
นะครับ เพราะว่าที่ปัตตานีเนี่ยนะครับทางผู้กำกับพันตำรวจเอกอาซิสอุยามีผู้กำกับสภ.ปัตตานีเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายเนี่ยนะฮะบุกใช้อาวุธสงครามยิงเข้าไปในร้านทองกมลพันธ์ร้านนี้อยู่แถว ตลาดชุมชนเขตเทศบาลตะลุบันนะฮะที่สายบุรีปัตตานีเนี่ยนะฮะ ห่างจากสภ.สายบุรีแค่100 เมตรเท่านั้นเอง
อืม
ก็เลยไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับก็คือว่ามันมีรถคันหนึ่งเนี่ยนะฮะขับมาแล้วอยู่ๆก็กราดยิงเข้าไปในร้านแห่งนี้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ มีผู้ชายขับรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลตตอนเดียวสีดำ รถคันนี้เนี่ยที่สุดแล้วก็คือคาร์บอมบรรทุกระเบิดหนักประมาณ50 กิโลนะฮะ
อืม
ใส่ในรถคันนี้แล้วก็ไปจอดอยู่หน้าบริษัทพิธานพาณิชย์สาขาสายบุรีตรงข้ามกับร้านทองกมลพันธ์นะครับพอคนร้าย2คนขับรถเชฟโรเลตมาจอดไว้แล้วลงจากรถแล้วก็หนีไปสักพักหนึ่งก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่ง ขับมานะครับเป็นกระบะวีโก้สีดำมาถึงหน้าร้านทองแล้วก็กราดยิงเข้าไปในร้านทองแต่ช่วงเกิดเหตุวันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นบริษัทพิธานก็ตามจะเป็นร้านทองก็ตามวันนี้เขาปิดทำการ
ครับ
นะฮะยิงเข้าไปก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับเสร็จแล้วก็หนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาตรวจสอบร้านทองตอนนั้นก็มีชาวบ้านมามุงดูอยู่ด้วยสักพักเดียวนะฮะรถกระบะเชฟโรเลตคันแรกเนี่ยที่มาจอดฝั่งตรงข้ามร้านทองเนี่ยเกิดระเบิดขึ้นมา
อืม
เพราะเป็นรถ ที่บรรจุระเบิดอยู่ประมาณ50 กิโลนะฮะ
อืม
ที่สุดแล้วพอระเบิดขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าโอ้โห เสียหายยับเลยนะฮะมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านอยู่แถวนั้นเสียหายไปเกือบ50 คันรถในโชว์รูมของบริษัทพิธานเสียหายไป2คันรถของหน่วยกู้ภัยเสียหายไปอีก4คันนะฮะแล้วรถประจำตำแหน่งของผู้กำกับสายบุรีซึ่งเป็นรถกันกระสุนก็ไฟไหม้เสียหายไปทั้งคัน
ครับ
นะครับ นี่นะฮะที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้เนี่ย มีคนเสียชีวิตทั้งหมดก่อนหน้านี้รายงานว่าเสียชีวิต5คนนะครับ
อา
ต่อมาอีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตก็คือคุณประพินแก้วทองเป็นแม่ค้าผลไม้เป็นคนที่เสียชีวิตเป็นรายที่6นะฮะ
ครับ
นี่นะฮะก่อนหน้านี้ก็จะมีคุณวรวุฒิสุนทรนะครับเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงคุณอาริยาสมันนะครับนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามอาสาสมัครวิชัยสกลวุฒินะฮะเป็นอาสาสมัครอำเภอสายบุรีนะครับแล้วก็มีคุณไพศาลจันทนทรัพย์
อืม
เป็นเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์คุณสาวภาประดิษฐ์นีศิลปะเป็นแม่ค้าเสียชีวิตทั้งหมด6คนนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีกเกือบ50คนในจำนวนนี้ก็มีผู้กำกับอาซิสด้วยนะฮะแต่บาดเจ็บแค่เล็กน้อย
ครับ อืม อืม
นะครับ นี่นะฮะ รุนแรงมากนะครับที่ปัตตานีนะครับ
ครับ วันนี้นะฮะ